สวัสดีครับ เรามาพบกันนะครับกับ pattern ที่เจ็ดนะครับ pattern นี้ก็จะเป็น pattern สุดท้ายนะครับที่เชื่อมโยงนะครับโน้ตในตำแหน่งของ position ใน Major Scale นะครับมาดูตำแหน่งนะครับในโน้ต pattern นี้กันนะครับ เราจะไม่เล่นลึกนิดนึงนะครับ ตรง fret สิบห้านะครับสอง สาม สี่ สิบห้าตรงนี้เนาะ นี่คือตัว G เนาะดูตามนะครับซอนนะ fret สิบห้าเนาะซอนลานะครับทีโดเรมีฟา sharp นะครับ fret สิบเอ็ดแล้วก็ซอน นะครับแล้วต่อครับลาทีโดเรมีฟา sharp นะครับซอนก็คือ fret สิบห้าตรงนี้จะเป็น fret สุดของโน้ตตัว G นั่นเองนะครับ อ่า อ่าเหมือนเรากดกด G อย่างนี้นะ มันจะเหมือนเรากด G ตรงนี้นะครับ ซึ่ง fret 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 ที่หนึ่งนะครับ position ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกัน นะครับ เหมือนกันนะครับอ่าทีนี้มาไปทีละ pattern นะครับเริ่มจาก metronome ได้เลยนะครับ one two three four ซอนครับ ฟา sharp ซอน ไล่ดับครับ อ่าประมาณนี้ครับทีนี้เราลองไล่ไปดูนะสมมติตัวเล่น one two three four แล้วไป ไล่ดับครับ ไปครับ อืม นะครับ อ่าก็ฝึกดูเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตำแหน่ง position ที่เจ็ดก็จบลงไปนะครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือตำแหน่ง position ที่เจ็ดนะครับมันจะหวนกลับมาตำแหน่ง position ที่หนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งกับเจ็ดก็คือเหมือนกันนะครับแล้วฝึกสอน กับตัวนี้ครับ แต่ตำแหน่ง position ที่เจ็ดมันต้องกดนิ้วนะครับเพราะมันอยู่บน fret สิบสองนะแต่ตัวนี้มันจะเป็น fret ศูนย์หรือว่า fret rest นี่ที่ใช้เปล่าอยู่ด้วย นะครับนี่คือข้อแตกต่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่ ที่จะต้องฝึกนะครับครูตัวย้ำเสมอนะครับให้ฝึกจำนะครับทีละ pattern ทีละ pattern ทีละ pattern ให้มันเชื่อมโยงกันเนาะ นะครับแล้วทุกคนก็จะมีความสุขในการฝึกนะครับถ้าไม่จำทีละ pattern นะครับเวลาแยกมันจะแยกไม่ออกนะครับอันนี้จะเป็นกฎตายตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามฝึกซ้อมทุกวันนะครับเอามาปุ๊บก็อาจจะฝึกซ้อมทีละสอง pattern ก็ได้นะวันละสอง pattern ละจำนะครับวันละสอง pattern ละจำนะครับก็ประมาณสักสามสี่วันก็น่าจะจำได้ นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคีย์หน้า อี พี หน้าครับ